กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงสีผ้ามาเดินทางมาติดตามตัวเลขครับคุณยายสองเจ็ดศูนย์ครับอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะเป็นย้ำตัวเลขโค้งสุดท้ายครับ เงินข่าวว่าได้เลขตัวใหม่มากครับ เป็นผีตาย ลูกหลานตาย ลูกหลานในบ้านนี่ครับลูกหลานในบ้านนี่เพิ่นเสียชีวิตเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
สี่หามื้อนี่ล่ะ
ตายได้สี่ห้ามื้อแล้วว่าซั่นครับผมกำลังแต่สิแต่งงานมาด่วนพลัดพรากจากไปเนาะครับท่านผู้ชม แล้วก็หลานมาเข้าฝันมาบอกครับ มาบอกเลขแต่งขันหาล่าว่าซั่นสิเป็น
ลายาย
ครับมาล่ายาย
บ่ได้กลับมาเด้อ
ครับว่าสิเป็นตัวเลขตัวใดกับมาเบิ่งกับคุณยายสองเจ็ดศูนย์ครับสวัสดีครับ คุณยายสองเจ็ดศูนย์สวัสดีครับ
จ้า
โอ้คุณยายฝันดีบ่ครับ
ฝันเมื่อคืนฝันว่าหลาน ชายสิตายใหม่ๆนี่ล่ะมาหา
ร้าน
ยายเพิ่นว่า เอาอัน ขันหามาลายาย
โอ
สิ้ไปบ่ได้กลับเด้อยายเพิ่นว่า
บ่
อืม บ่ได้กลับมาหายายเด้อบ้านนี้ หมอ
หลานโทษที่หลานบ่ครับคุณยาย
อัน หลานร่วมบ้านนี่ล่ะอ้ืมเอิ้นเพิ่นเออรู้จักกันนี่ล่ะ
โอ ครับครับรู้จักกันนี่แหละเนาะ โอ้
อืม
ก็แสดงความเสียใจนำเนาะครับเด้อ
อืมเสียใจนำเลยอะ
ครับผม
ยายก็ นั่งไห้อยู่นี่ล่ะ
ครับ
ผู้เดียวบ้านสงสารมันมันเป็นคนดีหมอนี่
ครับ
อืม บ้านนี้เพิ่นก็ว่ายายเอาขันดอกไม้ขันหามาลายาย
ครับ
สิบ่ได้กลับมาหายายเด้อบ้านนี้หมอว่า
ครับโอ้
อืมบ้านมันบอกเลขบ่ยายว่า
ครับ
ยายว่าห้าศูนย์บ่
ห้าศูนย์บ่บ่
อืม
ครับ
ขันห้า
เอาขันหา
โอ้ขันห้าขันห้า
อืม ขันห้า
อืม
โอ
คน้ตาย
อืมคนตาย
ศูนย์
ตายมื้อวานนี่
ตายเมื่อก่อน
วันก่อนนี่
ก่อนเมื่อเกิดเอาไปที่มือว่าน
ครับ
โอ้ตายมึงตายไปที่ยี่สิบสี่
ตายวันที่ยี่สิบสี่
จักมือจักมือ
มื้อ
มือนี้ยี่สิบแปดเนาะ
มื้อนี้
มื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้าครับยี่สิบ
ยี่สิบเก้ายี่สิบ
โอ้
เก้า
เก้า
หลายมือแล้วตัว
ครับ
สี่
อืม
ห้าหกเจ็ดแปด
ไป
อืม
เก้าตายได้ห้ามื้อละ
รับจ้างเขา อืมแต่ที่ต้นที่ต้น
โอ้ บาดนี้ก็มาแต่งขันหาลาคุณยายสองเจ็ดศูนย์
นั่นล่ะ
มาเว้าจั่งใดแหน่ครับ
มาบอกว่ายายไปสิไปบ่ได้กลับเด้อบาด บ่ได้กลับมาหายายเด้อ
โอ้ ครับ
หมอว่า
ครับ
ยายก็แปลเป็นหาศูนย์แล้ว
อืม
ขันหาเนาะ
ครับ
ผู้ตายก็ตาย
ครับ คนตายก็เป็นศูนย์อยู่แล้ว
เป็นศูนย์อยู่แล้ว
ครับ
อายุจักปีคุณยายฮู้บ่คะ
สามสิบห้าปี
โอ
อายุสามสิบ้ห้า
สามสิบห้าปี
ยังน้อยอยู่
อื
ครับ
ม
อืม
อายุสามสิบห้าปี
ขอเมียไว้บ่ได้แต่งซ้ำเป็นแม่หมายซ้ำอีนางแต่สิตอน
อืม โอ
โอ้้ย
อืม
ขอเมียไว้บ่ได้แต่ง
ว่าสิแต่ง อืม ว่า
อืม
ก็เอาอายุอายุนำเนาะสามห้า
ก็อยู่นำกันนี่ล่ะ อืม อืมสามห้า
กับห้าศูนย์
นั่นแหละ
ครับ
อายุ
อืม
อืม
มันมาล่ายายยายว่าห้าห้าศูนย์นี่คันสามตัว
บ่
อืม
สามตัวนั่นห้าห้าศูนย์
อืม
ครับ
มักหลักร้อยห้าห้าศูนย์
ครับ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 
อืม นั่นล่ะ
โอ
อื้ ม
หมอนี่เพิ่นหูความเขมรอยู่หูความ
เขมร
เขมรมันนับถือยายคือหยัง
โอ้ โอ้ครับครับ
ถ่อมโตดีคือหยังคันคันสิมาเอาหยังยายยายห้องอยู่ทางนอก
ครับ
เอานั่นให้ผมแหน่พออืม
อืม
อืม
มันหูความหมอนี่
ครับครับ
เว้าลาวชัดกว่าหมู่อยู่ดอก
สาเหตุการตายเป็นแนวใดล่ะ
อืม
การตายไปรับจ้างล่ะลูกหลา
ครับ ไปรับจ้าง
อืมไปรับจ้างอันปลูกมันคืออิหยังว่าว่าโอ๊ยเขาถ่าอยู่เรือนนี่สิมื้อบ่กินสิไปกินน้ำสิกินไปกินข้าวอั่นอยู่บ้านดอกเขาถ่าอยู่เรือนหมอว่ะ
ครับครับครับ
จั่งซี้
หมดคุณยาย
ถือ ถือดาบถือเหง้าก็ปานนั้น
ครับ
หมอว่ามันก็ให้ล้างอยู่ดอกเมียนว่า
อืม
ฮ้วยคือเว้าแนวนี้น้อว่าเมื่อเมื่อเมื่อ
ครับ
มาเด้อมื้อมื้อกินข้าวละบ้านเอิ้นเมียบ้านเมียก็ขึ้นรถมาขับรถไวไว
อืม ครับ
มันมาบินเอากระบบล้มว่าซั้นมาก็มาฮอดเรือนเจ้านั่งท่าอยู่นี่เด้อเจ้าอย่านอนเด้อข้อยไปเอิ้นแม่ก่อนเรือนย่าเพิ่นอยู่พู้น
ครับ
อืมเรือนมันเพิ่นอยู่นี้
ครับ
ย่าอยู่เรือนลูกสาวว่าก็ไปเอิ้นเจ้าอย่านอนเด้อนั่งอยู่นี่ล่ะมันเมื่อย
ครับ
เมียว่าข้อยไปเอิ้นแม่ก่อนเอิ้นย่าก่อนมันว่าจั่งซี้
ครับ ครับ
ว่าก็ไปเอิ้นอิหยังมาฮอดอายปากง่าง
ตายเลย
อืม
นอนล้มลงซื่อๆบ่ค่ะ
ล้มลงซื่อซื่อเลย
โอ้
อืม
โอ๊ยปั๊มหัวใจตัวว่าก็บ่อันนี้
ครับ ไปหาหมอก็บ่ฟื้นเลย
บ่ฟื้นก็ฟ้าวเอาไปหาหมอ
หมอว่าเป็นหยังคะ
ก็ยังว่ารถล้ม
มันก็ อันรถก็บ่ล้มมันก็
น
มันสิเป็นหัวใจเนาะ
โอ้โอ้นอนซื่อๆนี่
นอนล้มลงซื่อๆ
โอ้ๆ
ล้ม
ที่
เข้าใจ
มาแต่มาแต่รับจ้างสิมากินข้าวเที่ยง
พู้น โอ้โอ้ครับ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 เข้าใจ
อยู่เรือนอืมบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงซ้ำอืม
อืม อืม
ไปเลย
อืมไปหาหมอไปหาหมอก็บ่บ่คืนเลย
หงายหลังปะงาง โอ้
บ่บ่คืน
ปั๊มมันก็บ่คืนเลยก็เลยตายเลย
อืม
แนวนี้เขาว่าเป็นอิหยังคุณยายโรคหัวใจบ่
ยายว่ามันแดดหลายมื้อนั้นมันก็แดดเนาะมัน
โอ้มัน
อืม
ก็สิเป็นความ
ความดันบ่
ร้อนความดัน
โอ้แม่น
ให้ยายว่าเด้นี่อืม
ความดันเนาะ
มันแดดหลายเนาะคุณยายเนาะว่าหั้นเนาะ
มันแดดหลาย อืม
อืม
โควิดก็คือบ่ตายเบิดแน่เนาะ
เป็นตาซังเด้เออ
<laughs> เนาะครับเนาะเออ
<laughs>
โอ๊ย
โอ้ยแดดปานใดก็โควิดก็ยังบ่ตายอยู่เนาะ
นี่จัง บ่ตายบ่ตาย
อืม
อยู่นำเราตลอด
อืม
เป็นตาซังแรง
ครับ
โอ๊ย
โอ้คุณยายก็มาแต่แง่ไข่มดแดงเนาะครับเนาะ
หมดแดงคุณยาย แดง นี่นี่คุณยาย
ยายแมวเอา
แกงอันผักขี้เหล็กใส่หมดแดงบ่คุณยายเด้อต่างหากโอ้ได้หลายเติบอยู่ตัวนี้
เออ เพิ่นสิเอานมใส่แหนงหน่อไม้นั่นยายบ่ทันได้บอกให้
อืม ครับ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 
ก็เลยเฮ็ดไว้ให้เพิ่น
ครับบัดนี้เป็นตัวเลขสามตัวอัน
ยายว่าห้าห้าศูนย์เด้อ
ห้าห้า ห้าห้าศูนย์
ห้าห้าศูนย์
อืม
เลขสองตัวคุณยายมักบัดนี้
อืม
สองตัวห้าศูนย์
สองตัวก็เอาอายุ
อายุมันนำ
อายุสามสิบห้าปี
สามสิบห้าปี
อายุสามห้า
ครับผมครับผมโอ
มันก็ตายวันที่ยี่สิบสี่
้ ตายวันที่ยี่สิบสี่ครับผม
ตายยี่สิบสี่
อืม
ครับ
ตายแล้วก็มาเข้าฝันคุณยายเนาะมาบอกซ้ำว่ามามาบอก
อืม อืมมาลา
อืมมาล่ามาล่า
แมน
อืม
มาบอกโชคให้โชคให้เลขเนาะ
อืม อืม ขันหามาลายายมันว่า
ครับ
อืม
อาจสิมาให้โชคก็ได้ได้เนาะครับเนาะ
อืม ก็บ่ได้กลับมาเด้อยายบัดนี้หมอว่า
อืมครับครับครับ
อืมไปเลย
อืม
ครับโอ
เพิ่นเอาไป้แล้ว
เออให้ไปดีเด้อเนาะคุณยายเนาะ
อืมก็ว่าแล้ว
ครับ
อืม
บาดนี้อันผีฮะ
ฝาโลงมันก็ห้าเก้าว่าซั่น เจ็ดห้าเก้าว่าซั่นฝาโลง
สวัสดีครับอีกครั้งคุณตาสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะป้าน้อย
เลขฟ้าโลงเจ็ดห้าเก้า
อืม
โอ้ครับ
ก็บ่แน่เดะ
เจ็ดห้าเก้า
อืม
งามอยู่เนี่ยค่ะเลขฟ้า
ครับ
อืม
โลง
อืม
ครับ
อายุมันสามห้า
อ่า เจ็ดห้าเก้า
อืม
งามงามฟ้า
งามอยู่
ครับครับ
โล่ง
อืม
งามค่ะท่านผู้ชม
เอาเลขฟ้าโลงไปใส่น้ำเนาะ
อืม
แต่อันผีอยู่ในวัดนี่ยังมาบอกคุณยายบ่บัดนี่ครับ
บ่ บ่มา
เออบ่มาเลยเนาะครับเนาะ
บ่มาบ่มาเลย
เออ
เบิ่งในหมู่
อัน ครับครับพ่อที่ตายก็บ่มาเลยเนาะครับ
บ่
โอ้ครับครับ
บ่มา หลานที่ตายก็บ่มา
ครับหลานที่ตายก็บ่มา
อืม
บ่มา
มาหาแต่อันหลานอยู่ในบ้าน
หลาน อือ ตายใหม่
โอ้หลานตายใหม่
มาลายายเพิ่น
ครับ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 
อืม
บ่ได้กลับมาอีกเด้อยายว่าซั้น
อืมงวดนี้ให้มีโชคมีลาภนำกันเด้อ
โอ๊ย
เอฟ ซี เนาะครับเนาะ
ให้มีเด้อ
มีโชคมีลาภกับคุณยายสองเจ็ดศูนย์เด้อครับ
หล่าเอ๊ยให้ ให้มันออกเด้อ
อืม
อืม แต่สิโตนสิโตนหมอ
อันนี้บ่ ครับ
แต่ผู้บักหล่อเนาะเว้ย
โอ
อื้
ครับคน
ม
อืม
หน้าตาดีเนาะ
หน้าตาดี
กำลังจะสิแต่งงานซ้ำ
อืม บ่ทันได้แต่งซ้ำ
โอ้ครับครับบ่าวแอมเราทงกับ
อืม
เอฟ ซี ก็ขอแสดงความเสียใจนำเด้อครับให้ไปอยู่ภพภูมิที่ดีเนาะครับเนาะ
โอ้ย โอ๊ย อืม ยายก็ว่าแต่จั่งซั้นล่ะ ให้หมอไปพ้อภูมิ
ครับ ครับ
ภูมิดีดี
ครับ
อืม โอ๊ย
ตัวเลขกับคุณยายก็เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสีเขียนใส่กระดาษไว้ให้แคปหน้าจอเด้อครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะคุณยายสองเจ็ดศูนย์เพิ่นก็กำลังเลือกไข่มดแดงสิเฮ็ดกับข้าว
อืม <laughs> ความเลือกไข่มดแดง
เฮ็ดกับข้าวเช้าเนาะคุณแม่เนาะครับผมก็สิบ่รบกวนคุณยายเดี๋ยวให้คุณยายเลือกไข่มดแดงก่อนครับโอ้ได้หลายไปไปแง่ครับนี่คุณป้าคุณยาย
ค่ะ ค่ะ ยายนั่นล่ะ
โอ
ไข่มดแดงในร้ายเด้อค่ะท่านผู้ชม
้ งาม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 
ได้หลายอยู่พู้น
โอ้
คุณน่ะเศร้าคุณน่ะโอ
หลายเติบอยู่
งามเนาะค่ะท่านผู้ชม
้ย
พู้น
อื้อมดแดง
ความเฮ็ดเอาแม่มันออก
อืมครับครับครับ ครับผม
อืม
กำลังเลือกเนาะครับเนาะ
กำลังเลือก
เดี๋ยวให้คุณยายสองเจ็ดศูนย์ เลือกไข่มดแดงก่อนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
<chuckles>
ครับขอบพระคุณคุณยายสองเจ็ดศูนย์ในหลายครับสวัสดีคร
ขอบพระคุณค่ะคุ
จ้
ับสวัสดีครับ
ณยายขอบคุณค่
าจ้า
ครับ
ะ
เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกับสิบิก
เออ
จดใส่กระดาษให้แคปหน้าจอครับผมท่านผู้ชมที่เคารพนี่เด้อครับตัวเลขของคุณยายสองเจ็ดศูนย์เนาะครับเนาะ ฝันว่าหลานอยู่ในบ้าน ตายมาบอกเลขครับท่านผู้ชม แต่งขันหามาบอกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะอันนี้เป็นเลขอายุเพิ่นสามสิบห้าปีเด้อครับท่านผู้ชม สามสิบห้าปีอันนี้แต่งขันหามาบอกอ่ะคุณยายเพิ่นตีเป็นห้าศูนย์ครับ ห้าศูนย์ เลขสามตัวเลขฝาโลงเพิ่นครับนี่อันนี้เป็นเลขฝาโลงเจ็ด ห้าเก้า เจ็ดห้าเก้า แต่เลขคุณยายสองเจ็ดศูนย์เพิ่นมักนี่ ที่ ที่หลานชายตายอยู่ในบ้านเพิ่นมักห้าห้าศูนย์เนาะครับเนาะ ห้าห้าศูนย์เพิ่นมักเด้อครับเด้อ คันถ้าเล่นก็เล่น ห้าห้าศูนย์เพิ่นว่า เลขฝาโลงนำแน่เลขอายุนำแน่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ นี่ล่ะครับฝันวังสองสามมื้อนี่ มาบอกตายใหม่ๆมาแต่งขันหามาลาคุณยายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอันเลขตัวเก่าของคุณยายก็มีเด้อครับเด้อเลขที่ ฝันว่าผี อยู่ในวัดมาบอกครับ ผีในวัด ย่างมาหาอยู่หน้าบ้านหน้าประตูบ้านครับท่านผู้ชม เป็นเจ็ดแปดสี่เลขเจ็ดแปดสี่กับหนึ่งแปดเด้อครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับผมท่านผู้ชม ตัวเลขตัวเก่าเป็นเจ็ดแปดสี่ เลขกลางอันหนึ่งแปดครับ ฝันใหม่ล่าสุดสองสามมื้อนี่ก็คือห้าห้าศูนย์ เจ็ดห้าเก้า สามห้าครับผม ก็ลองเสี่ยงเบิ่งกับคุณยายเนาะครับเนาะงวดนี้บัดหามีโชคมีลาภกับคุณยายสองเจ็ดศูนย์ของเฮาเนาะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เบาแอมเราทงกศิราท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับท่านผู้ชม เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเจอกันคลิปหน้าให้มีโชคมีลาภกับคุณยายสองเจ็ดศูนย์เด้อครับ ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณยายสองเจ็ดศูนย์ครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้เบาแอมเราทงกศิราท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ เจอกันคลิปหน้าให้มีโชคมีลาภเฮงเฮงรวยรวยครับ สวัสดีครับ เจ็ดแปดสี่เจ็ดแปดสี่หนึ่งแปดหนึ่งแปด ห้าห้าศูนย์สามห้าเจ็ดห้าเก้า